5 ทริคการควบคุมตั้งค่ายังไงให้เก่งขึ้น สวัสดีครับ อยู่กับรายการฟอร์มอย่างเซียน by Neolution Esport EP Special นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการตั้งค่าปุ่มหรือการควบคุมแชมเปี้ยนในเกม LOL Wild Rift ตั้งค่าเป็นก็เก่งขึ้นทันที ไปดูกันเลยครับ มาดูอันดับแรกกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือกล้องขนาดเล็กของสกิล เมื่อเราใช้สกิลของแชมเปี้ยนบางตัวที่ส่งผลถึงภายนอกจอการ control ของเรา ในเกมเขาจะมีกล้องขนาดเล็กของสกิลขึ้นมา เพื่อให้เราเห็นว่าสกิลของเราเนี่ยที่กำลังใช้เนี่ยไปถึงไหนแล้ว ซึ่งแชมเปี้ยนบางตัวอย่างเช่น Ashe สามารถควบคุม Ultimate Skill จากระยะไกลได้ อันนี้หลายคนไม่ค่อยรู้นะครับ กล้องขนาดเล็กเนี่ยก็จึงเป็นผลดีต่อสกิลของแชมเปี้ยนตัวนี้เองนะครับ แต่ถ้าเรามองในทางกลับกันเนี่ย ในกรณีที่เกิด team fight ขึ้นมาเนี่ย แล้วมือเราเนี่ยเผลอไปโดนจอเล็กเนี่ย ไอ้จอเล็กๆเนี่ยก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาแทนนะครับ วิธีการปิดจอเนี่ยก็คือกดปุ่มกากบาทมุมขวานะครับ แต่แค่เวลาไม่กี่วินะครับ เราก็อาจจะเสียการควบคุมตัวหลัก อาจจะทำให้จากชนะเนี่ยกลายเป็นแพ้ได้เลยนะครับ กล้องขนาดเล็กของสกิลเนี่ยจะปิดหรือเปิดเนี่ยขึ้นอยู่กับการเล่นแชมเปี้ยนในแต่ละตัวนะครับ ความไวของการ pan กล้องนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง trick สำคัญนะครับ ในการตอนโดนศัตรู gank หรือว่าเราจะไป gank ศัตรูนะครับ เมื่อเวลาเราลากสัมผัสที่จะดูสิ่งต่างๆ ภายนอกจอการ control ของเรา เช่นการที่เราจะเดินไป gank เลนกลาง ถ้าเราปรับการ pan กล้องที่เร็วไป สิ่งที่เราต้องการอาจจะเห็นเนี่ยอาจจะไม่เห็นเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราจะไป gank เลนกลางเนี่ยไป gank กลางเลนนะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับความไวกล้องเร็วไปเนี่ยบางทีมุมกล้องเนี่ยอาจจะเลยกลางเลนนะครับ แต่ถ้าช้าไปเนี่ยก็อาจจะไม่ทันเห็น ในการตั้งค่าความไวของการ pan กล้องนะครับ ผมแนะนำให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยปรับสมดุลเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมือเร็วช้าไม่เท่ากัน เอาที่เราถนัด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคในการเล่นนะครับ มาถึงอันดับ 3 กันบ้างนะครับ ได้แก่การล็อกแนวตั้ง หลายคนงงว่า เอ๊ะ ล็อกแนวตั้งคืออะไร ล็อกแนวตั้งเนี่ยคืออย่างนี้ครับ เวลาแชมเปี้ยนเข้าใกล้เราเนี่ยจะมีหน้าต่างขึ้นมาตรงสกิลเราเนี่ยครับ มุมล่างขวาเนี่ย ถ้าเรากดล็อกแชมเปี้ยนตัวนั้นนะครับ เวลาแชมเปี้ยนของเราโจมตีหรือสกิลเนี่ย ก็จะเล็งไปทิศทางแชมเปี้ยนของตัวที่เราล็อกนะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดล็อกแนวตั้งเนี่ย ก็จะเป็นการ control การโจมตีหรือสกิลอิสระ ก็คือเราเนี่ยสามารถลากสกิลได้ตามอิสระเลยนะครับ การล็อกหรือไม่ล็อกเนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดในการจ่ายสกิลหรือจ่าย damage ของเราแต่ละคนนะครับ อันนี้ถ้าเราจะล็อกแนวตั้งเนี่ย เราก็ต้องมีการฝึกให้ชำนาญก่อนนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ ลำดับความสำคัญของเป้าหมาย ลำดับความสำคัญของเป้าหมายเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือมีพลังชีวิตต่ำกับพลังชีวิตต่ำที่เป็นเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันก่อนนะครับ พลังชีวิตต่ำเนี่ยก็คือพลังชีวิตตามตัวเลข ใครเลขน้อยสุดเนี่ยเราก็จะทำ damage ใส่ตัวนั้น ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น อีกฝั่งเนี่ยมีจิงกับกาเลนจิงเนี่ยมีเลือด 250 กาเลนเนี่ยมีเลือด 200 แชมเปี้ยนของเราเนี่ยจะทำ damage ใส่กาเลนก่อนครับ แต่ถ้าเป็นพลังชีวิตต่ำที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะคิดจากค่าเปอร์เซ็นต์ของพลังเลือดก็คือ max เลือดของเรานะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น กาเลนเนี่ยมีเลือดเหลือประมาณ 30% แต่จิงเนี่ยมีเลือดเหลือประมาณ 20%แชมเปี้ยนของเราเนี่ยจะทำ damage ใส่จิงก่อนนั่นเองครับ อันดับสุดท้ายการปรับแต่งการวางปุ่ม การปรับแต่งการวางปุ่มเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง trick สำคัญในการเล่นเลยนะครับ เพราะว่าการตั้งค่ามาตรฐานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับพวกเราหลายๆคนนะครับ ในเกมเนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าการจัดวางปุ่มที่เราสามารถเคลื่อนที่ หรือว่าเราจะย่อขนาดให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงให้เหมาะสมกับมือเราได้นะครับ อันนี้หลายคนก็ไม่ค่อยรู้นะ โดยปกติในเกม LoL Wild Rift เนี่ย skill พวก Challenger พวก Flash พวก Heal หรือไอเทมเนี่ยจะไว้ตรงฝั่งขวานะครับ ไว้ฝั่งล่างขวาซะเยอะ ซึ่งมือขวาของเราเนี่ยต้องใช้ในการกด skill หากต้องการกดไอเทมใน teamfight ที่สำคัญสำคัญเนี่ยอาจจะทำให้กดไม่ทันเลยแนะนำให้ไว้ฝั่งซ้ายบ้างนะครับ เพราะฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมีการเคลื่อนที่และการกดดู map เป็นบางครั้งนะครับ เพื่อจะทำให้สองข้างเนี่ยสมดุลกัน แต่การปรับเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน เราก็ปรับตามใจตัวเองได้เลย และวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 trick การควบคุมในเกม LoL Wild Rift ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Neolution Esport ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ